ท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลาย สามเณรน้อยของเราครับมีอยู่สอง ปีนี้ summer time มีสามเณรน้อย กิจวัตรสามเณรน้อยทำอะไรบ้างลูก ตื่นเช้ามาตี 5ใช่ไหม ทำอะไรครับ ทำวัตรสวดมนต์ตี 5แล้วก็6 โมงเช้าบิณฑบาตกลับมาก็ฉันเช้า ฉันเสร็จเก็บบาตร ล้างบาตรครูบาอาจารย์ ใส่ถลกบาตรนะครับ แนวทางธรรมยุตของเราครับ สามเณรบาส หลวงพี่โชคพาลูกหลานเณร นี่สามเณรอีกรูปหนึ่งของเรา ตื่นเช้ามาทำวัตรนี่แหละครับท่านผู้ชม สามเณรของศูนย์ปฏิบัติธรรมมาบเอื้องของเราครับ วันนี้ก็ฉันเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เสนาสนะปัดกวาดเช็ดถู ล้างบาตรใส่ถลกบาตรให้ครูบาอาจารย์นะครับ นี่คือกิจวัตรของลูกเณรของเรา นะครับ มีอยู่กันสองรูปเณรแล้วก็มีพระสาม พระพี่เลี้ยงคือพระ สอนครับ หลวงพี่สอนของเรา ที่เคยอยู่มาบเอื้องมาก่อนครับ เดินทางมาจากมจรเลย เพื่อที่จะมาเป็นพระพี่เลี้ยงให้กับสามเณรสองรูปของเราครับ โสพล นี่ สามเณรโสพล ขยันขันแข็งมากท่านผู้ชม ลูกครึ่งครับ ลูกครึ่งอังกฤษกับ อะไรนะลูก อังกฤษไทยไทยจังหวัดอะไรครับ อังกฤษกับจังหวัดอะไรคุณแม่น่ะ
ไทย
ไม่ไทยอ่ะแม่จังหวัด
อืม
สระแก้วหรือปราจีนลูก
กรุงเทพอ่ะ
แม่อยู่จังหวัดอะไร
ปราจีนหรือสระแก้ว สองจังหวัดนี่แหละหลวงพ่อ
<laughs> ไม่รู้ พ่ออังกฤษเมืองอะไรลูก เมืองลอนดอนใช่ไหม
เมืองอังกฤษ
ครับ ประเทศอังกฤษแล้วก็ คุณแม่ครับเป็นชาวสระแก้ว เท่าที่หลวงพ่อจำได้ ใช่ครับสระแก้ว นี่คือสามเณรบาส สามเณรบาสผู้น่ารัก
ครับ
เป็นยังไงลูกสนุกไหมบวช
สนุกครับ
สนุกมากเลยจะชวนเพื่อนมาบวชอีกไหม อย่างท่านผู้ชมครับ บิณฑบาต2 วันมีเงินเก็บ 2,000 กว่าแล้วท่านผู้ชม ดูสิครับ เณรบาท2,500 2,000 กว่าครับ แล้วโสพลก็1,000 กว่าแล้วอ่ะโอ้โหท่านผู้